แต้ม ไปครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พานคอง มื้อนี้ลงมูลครับผมมื้อนี้มา พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับผมใส่เบ็ดเผือก ตอนนี้กำลังจะค่ำครับผมเดี๋ยวพานคองใส่เงียครับผม ก็บ่ได้ลงเบ็ดมาหลายมื้อแล้วครับพอดีน้ำเขาตึงเขื่อนขึ้นครับผมตึงเขื่อนยางขึ้น ก็เลยปลาช่วงมันก็ ขยัดขย่อนครับผม พานคองก็เลยบ่ค่อยได้ลงมูลครับผม หาเห็ดน้ำเนี่ยครับว่างั้น มื้อนี้ก็ มาไม้เก่าๆนี่แหละครับแถวหม่องคิดปลาตะเพียนนี่นะแถววัง เก่าๆครับผม ไม้นี่กับเบ็ดเก่าก็ยังมีอยู่ครับแถวอยู่ไอ้อยู่นี่ เดี๋ยวเอามาเสียบเงียกันครับเดี๋ยวถาเบิ้งครับมื้ออื่นว่าพานคองจะมานบ่ครับผม มื้อนี้ก็ ขึ้นแล้วครับเดือน เดือนเดือน พี่น้องเงินเดือนขึ้นว่าครับพี่น้อง ว่าท่านได้คำเลยครับผม ขึ้นแล้ว มื้อนี้เต็มดวงครับผม เดือน เป็นวันพระใหญ่ครับผม มื้อนี้ได้ยินว่ามีมีว่าวันพระใหญ่ ไป พี่น้อง เดี๋ยวเสียบเบ็ดกันครับผมพอดีเสียบเบ็ดแล้วกินเขาแล้วครับผมก็ มาเบิ่ง เบ็ดย่ำย่ำคืนครับผมเบิ่งน้ำกันครับผม ไอพี่น้องก่อนข้างอย่างมือได้เด้อครับเด้อ เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่าจะได้บ่ โอ้พนางพี่น้องพนาง มันมันครับผม โอ้พนางไงพี่น้อง ครับผม มันมันครับผมมัน สวยพี่น้อง เต็มแน่ครับผม นี่พี่น้อง สวยๆครับ เต็มแน่ครับผม นี่พี่น้อง แต้มแรกครับ สวยครับนี่ แต้มแรกครับผม มัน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 พี่น้อง มันแล้วครับมัน มาแล้วครับผม ใหญ่ๆ รุ่นสี่ขีดรุ่นเครื่องโลครับตัวนี้ เครื่องโล เครื่องโลหกขีดประมาณนี้แหละครับ เนื้ออ่อนสวยๆครับผม ไป มันมัน ขาดเลยครับ สวยพี่น้อง เนื้ออ่อนครับผม สวยๆครับ พี่น้อง ก่อนนอนครับพี่น้อง ประมาณโลกลัวครับผม ประมาณโลกลัว เดี๋ยวยังคอยเบิ่งกันต่อ มื้อเช้าครับพี่น้อง นี่พรานคองขอนอนก่อนครับ พรานคองขอนอนก่อน กะจอดนอนเทิงเรือครับจอดนอนขาก เกยฝั่งนอนครับผม นอนพรานคองนอนนำเรือครับ เดือนก็หงายแล้วพี่น้อง เอาทำนี้นะครับเดี๋ยว มื้อเช้าเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันต่อว่าจะมาดีบ่ครับ อันนี้ก็ ตะเวนกำลังจะขึ้นครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันยามเช้าว่าพรานคองจะหมานบ่ครับ พอดีมาใส่เบ็ดทิ้งไว้ ใส่เบ็ดลูกปลาครับผมใส่หาปลาเนื้ออ่อน ใส่ทิ้งไว้ หาหกเจ็ดเซนครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับว่าจะหมานบ่ขึ้นก็ได้เนี่ยได้บ่หลายครับผม พี่น้อง เนื้ออ่อนครับ ขาดพอดีพี่น้อง <laughs> เข้าหน่อยครับผมเป็นระยะขาดขาดพอดีครับผม การเล่นเข้าใหญ่ไปกับ หรือปลามันโตหน่อยครับผม เอาตรงเล่นเข้าหน่อยปลาจะคอยเรียนดีครับแต่มันก็ขาดง่ายครับพี่น้อง เขียวมันคมครับผม ครับสวยๆครับผม แต้มแรกครับแหกมันครับผม แหลกแหกมันไปต่อครับ หางพี่น้องเลย <laughs> สาวจนเมื่อยครับผม โอ้ยตัวปลานางพี่น้อง โอ้กินช่วงสุดท้ายครับ หลอดแห้งครับผม <laughs> ปล่อยครับผม ตัวหน่อยเกิน โอ้ตัวนี้แค่ไหนพี่น้อง จะจะสุดบิดแล้วครับผม ขาดครับผมดึงหน่อยเดียวขาด สวยๆสวยๆตัวหน่อยครับ แถวที่สองครับผม ใส่เลือดแถวที่สอง ใหญ่พี่น้องมึง <laughs> ตกน้ำนายสิเนาะ ยังแต่ยังแต่เห็นตัวยากกับตัวงามพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวครับผม ตัวหันตกน้ำพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวครับผม เอาละอย่างแต่พี่น้องบ่ได้เบิ่งตกน้ำครับผมตบสายตบขวาตกน้ำ เดี๋ยวเบิ่งครับเห็นตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ ต้องระวังครับผม สวยๆครับพี่น้อง สวยๆครับตัวนี้ สวยๆพี่น้อง ตัวใหญ่ครับผม สวยๆ แต้มที่สี่ครับผม ได้ใส่เรือ โตอีกซะเนาะ อะไรเนี่ยอัน หมูเห็ดครับผม เอามาเก็บเห็ดเห็ดขมครับผมแต่เช้า ค่อนข้างจะมาเก็บสามมือแล้วครับปลาทางทางทางขีดที่ผมใส่เบ็ด สามมือแล้วมาเก็บแตกบานครับผม เอาทีเดียวคนหลายครับผม โอ้นี่อีกตัวนึงครับผม มากินสุดหลัก ตัวหน่อยครับผม ไปน้อง ต่อครับผม มาเบิ่งต่อเส้นนี้ครับพี่น้อง สามารถเห็นตัวหนึ่งครับนี่ ตกน้ำอีกซะ ครับผม ข้างจะกินห่างพี่น้องปลา กินห่างแห้งครับน้ำมันขึ้นแห้ง ติดอีกแล้วติดดีดีหลังเดียว อ่ามีพี่น้อง ก็มันไปกระติด โอ้ย แถวมันจะคุ้มอยู่ โอ้ยมันดิดแห้งพี่น้อง ครับผม ขาดหลังหนึ่งพี่น้อง ดึงขาดครับผมบางหัน แต่ว่าตัวนี้ปลาขาดครับผม อืมตัวนี้ปลาขาดครับผม ขาดแล้วมันติดน้ำปลาแกไปติดใหม่ หน่วยแต่ปลานางพี่น้องดีใจหมด ปลาตองนี่เฮ็ดให้ผมตกอกตกใจอยู่เรื่อยพี่น้อง แต่ปลานางครับผมโอ้ดีใจมากแต่ปลานาง สองแต้ม ไปเบิ่งกันต่อเส้นสุดท้ายครับผม โอ้ เส้นสุดท้ายครับผม เบ็ดเส้นสั้นๆครับ ใช้ตัดข้อตื่น ได้มีอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม ไป แต้มหนึ่งครับผม เบ็ดเส้นสั้นๆนะพี่น้อง แต้มครับผม แห้งแห้งปลาบาง อีกแต้มนึงครับผม สู้เสร็จแล้ว <laughs> ลาไปเดียวพี่น้อง <laughs> สิบกว่าหลังครับผม สิบกว่าหลังซาไปเดียวครับผม แต้ม หมดแล้วครับผม ปลายังสอกันพี่น้อง สะดุดยอดครับพี่น้องวันนี้ เน่าแล้ว โอ้ ปลาเนื้ออ่อนครับผมสวยๆ สวยครับ พอได้อยู่ครับผม ฝากติดตามช่องพรานคองเลยนะครับเด้อ พอได้มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพรานคองจะ หาคลิปใหม่ๆลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมวิธีการหาอยู่หากินของพรานคองครับ เฮ็ดจั่งใดจะได้เฮ็ดจั่งใดได้ได้ปลามาครับผมพอได้จุนเจือครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับผม เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องคลิปนี้ สวัสดีครับ